ไปน้องใบหม่อน มาในชุดนางเงือก
ขณะนี้นะคะเป็นการ เดินแบบของเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1นะคะ
น้องปินปินมาในชุดนางวันทอง จากละครเรื่องขุนช้างขุนแผน น้องตะวันมาในชุดสุดสาคร เป็นตอนที่สุดสาครบวชอยู่นะคะ ต่อไปน้องไบอันมาในชุดพระอภัยมณี
ว้าวพระอภัยมณีหล่อมากเลยนะคะวันนี้
ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้น้อง Emma แหน่เด้อจ้า
ต่อไปน้องวิวมาในชุดนางผีเสื้อ
น่าสิใกล้สิถึงแล้วค่ะ <laughs>
เป็นผีเสื้อสมุทรที่น่ารักมากเลยนะคะครูกัปตัน
ไม่น่ากลัวเลยนะครับผีเสื้อสมุทรตัวนี้ ผีเสื้อสมุทรจากวรรณคดีเรื่องอะไรครับครูฟ้าใส
ผีเสื้อสมุทรนะคะจากเรื่องพระอภัยมณีค่ะ
จ้าน่าสิใกล้สิถึงแล้วค่ะฝากเป็นกำลังใจให้น้อง Emma แหน่เด้อจ้า
น้องเมย์มาในชุดนางรจนา
น้องเอ็มม่า ชุดรจนาจ้า
วันนี้เราก็แสดงละครเรื่องนางรจนานะคะ
รจนาคนนี้เรียบร้อยมากเลยนะครับ
มีรจนาหลายคนค่ะ <laughs>
พี่นีน่ามาในชุดไทยสมัยรัชกาลที่ 5
น้องเอ็มม่า น้องเอ็มม่าใส่ชุดบานเย็นค่ะชุดไทยบานเย็นจ้า
มาในชุดสีหวานแหววเลยทีเดียวนะคะ
น่าสิใกล้สิถึงแล้วค่ะ
น้องเมย่ามาในชุดนางรจนา ทีนี้รจนามาแรงนะครับ
ปีนี้รจนามาแรงไม่แพ้พี่เขาเลยค่ะ
และน้องเอมม่ามาในชุดรจนาอีกเหมือนกันครับ
มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
แต่งตัวสวยเลยทีเดียวนะคะได้แสดง ออกถึงความสามารถนะคะวันนี้
สังเกตนะครับนางรจนาจะมีพวงมาลัยนะครับ
<laughs> พวงมาลัยเหลืองแม่ซื้อให้
มอบให้กับเจ้าเงาะ
โอ้ยมือแม่กะสั่นตื่นเต้นแทนลูก <laughs>
และน้องลีย่ามาในชุดนางรจนาสีแดง
ค่ะ
ว้าว
ค่ะ
สวัสดีสวยๆ
เอ็มมาเอ็มมา มาลูก
น้องนิรินมาในชุดนางเงือก
นางเงือกหรือนางสุพรรณฉัตรนั่นเอง
เอาเดินกลับมาลูก
หรือ mermaid ก็ได้นะครับ
อ่ะ FC ค่ะ FC ไหล <laughs> อ่ะเดินมาลูกเดินมา
ยิ้มหวานๆนะ
ไม่ได้เตรียมกันไว้ มาคู่กับเบิร์นเนาะ สวยมากค่ะ
ต่อไปนะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2พี่โพนี่อลิสมาในชุดนางเงือก
ว้าวหวานแหววมากเลยนะคะวันนี้ ผู้ปกครองบอกว่าพี่อลิสสู้ๆค่ะพี่อลิสป.2 สู้ๆนะคะ
โอ้
มาเดินเสร็จแล้วค่ะ
สวยมากลูก ยิ้มหวานๆให้คณะกรรมการด้วยนะคะลูก ท่านผู้ปกครองนะคะสามารถกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆได้เลยนะคะ
ต่อไปนะครับน้องอยู่อีป.1 มาในชุดนางละเวง
ว้าววันนี้ แตกต่างมากนะคะเราสามารถแสดงเป็นตัวละครอะไรก็ได้นะคะวันนี้
พี่เขาปั้นมาในชุดพระอภัยมณี หล่อมากๆเลยนะครับ
โบกมือโบกไม้ได้นะคะลูกยิ้มหวานๆให้ท่านผู้ชมทางไลฟ์สดได้นะคะ
น้องภูมิมาในชุดพระอภัยมณีมีปีมาด้วยนะครับ
ต่อไปนะคะจะเป็น
และน้องกัปตันมาในชุดพระอภัยมณีสีแดง
ว้าว
สวัสดีค่ะ น้องเจริญรัตน์สวัสดีค่ะ ยายเจิมขอบคุณมากๆค่ะ
กับนางรจนาเลย
<laughs> ยายเจิมเห็นหลานมาจ้าย่างเสร็จไปเมื่อกี้นี่ค่ะเสร็จแล้ว
ไปเรามาดูป .2 อีกครั้งหนึ่งนะครับ
<laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ
น้องดาดามาในชุดนางวันทอ
ขอบคุณ160 กำลังใจค่ะ
ง
นางละเวงน้องยูอี้นะคะ สวัสดีท่านผู้ปกครองของน้องยูอี้ด้วยนะคะเด็กๆน่ารักกันมากเลยค่ะวันนี
พี่พอใจมาในชุด
ค่ะทั้งกันค่ะ ค่ะ
นางวันทอ
ทั้งค่ะกับเพื่อนกันนั่น
ง
เด็กๆปรบมือเป็นกำลังใจให้พี่เขาด้วยนะคะ ยิ้มหวานๆให้คณะกรรมการและสวัสดีท่านผู้ปกครองทางไลฟ์สดด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ต่อไปพี่จัสซิลมาในชุดสุดสาคร เป็นสุดสาครตอนที่บวชนะคะ
พี่จัสนิว
พี่จัสมิวของเราเป็น
เดินแบบค่ะเดินแบบประกวดน้องมาเดินเสร็จแล้วค่ะผู้ใดท่านนอนมาบ่ค่ะ
ต่อไปพี่พลมาในชุด พระอภัยมณี
<laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ ผู้ใดท่านเบิ่งน้องเอ็มม่าบ่ <laughs> นี่ค่ะน้องจัส
ต่อไปพี่นิชามาในชุดนางวันทอง
มวนค่ะมวนมวนกรุบมวนกรุบ <laughs>
มีท่าโพสด้วยนะคะลูกกัปตัน
โอ้โหกรรมการกดคะแนนรัวๆเลยครับ ต่อไปพี่เคอามาในชุดพระอภัยมณี พี่ไอซ์ชุดนางเงือก วันนี้นางเงือกของเราเดินได้นะครับขึ้นมาบนบกได้
น้องเอ็มม่าเดินแล้วแล้วจ้า หารอตัดสินค่ะ
ยิ้มหวานๆให้กล้องด้วยนะคะลูก
<laughs> ผู้ใดท่านน้องเอ็มม่าบ่จ้า
เก่งทุกคนเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือ
ชุดสีบานเย็นถือใจเพิ่นคัก
พี่นาวาผีเสื้อสมุทร
ว้าววันนี้สวยทั้งนางเงือกและผีเสื้อสมุทรเลยนะคะ
ต่อไปนางเงือกที่อยู่ในน้ำแล้วเรามาดูนางเงือกบนบกนะครับน้องตุ๊กกี้ มีจริตนิดนึงนะคะ
<laughs> ขอบคุณจ้าพี่ปอ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณปาปอ
ท่านผู้ปกครองสามารถกดไลค์
ฮะ ท่านน้องเอ็มม่าบ่เนาะน้องเอ็มม่าย่างแล้วแล้ว <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า
พี่ตูนมาในชุดสินสมุ
พี่ปอ
ทร สินสมุทรนะครับเป็นครึ่งคนครึ่งยักษ์นะครับเป็นลูกของพระอภัยมณีและนาง
ต่อมากา อาจสิเหลือบ่หลายค่ะอาจสิเสร็จแล้ว
ผีเสื้อสมุทรนะครับคือมีพละกำลังมหาศาลนะครับสามารถยกก้อนหินได้นะครับยกก้อนหินได้
จ้า แล้วก็ถ่าตัดสินค่ะ นั่นค่ะ
หน้าตาเขาจะเหมือน
สุดสีบานเย็นนั่นค่ะนั่งเดินได้แล้วไปนั่ง
แม่นะครับ
เป็นผี
ถ่า นั่งถ่ารอตัดสิน
สมุทรที่ดูแข็งแรงมากนะคะพี่ตูน
ค่ะ
ต่อไปฮาน่ามาในชุดนางวันทอง ผู้เซตบอกว่าเหมือนกับ ย่าโมนะครับ
สวยและมีความมั่นใจมากนะคะน้องฮาน่าค่ะ
คุณครูก้าใส่เกือบสองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาไม่ใช่นะครับ
ม่วนค่ะม่วนม่วนน้ำเด็กหน่อย
ต่อไปพี่
แซว
ไอติมมาในชุดนางวันทองอีกแล้ว นางวันทองก็ถือเป็นตัวเด่นตัวหลักนะครับในวรรณคดีไทยอีกนางหนึ่งนะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้น้อง Emma จ้า
ซึ่งนางก็น่าสงสารนะครับว่าทุกคนมักจะตีตานางว่านางเป็นนางวันทองสองใจนะครับแต่จริงๆแล้วนางเลือกไม่ได้นะครับ ต่อไป เมรีนามาในชุด ผีเสื้อสมุทรในร่างที่น่ารักนะครับ อันนี้ก็เคยไปประกวดนางแบบมาแล้วนะครับได้รับรางวัลนะครับ
ยิ้มหวานๆและ
น้องเอ็มม่าย่างแล้วแล้วจ้านั่งอยู่พุ่น
สวยๆนะคะลูก
เอาใส่ล่ะหมู่บังแล้ว
ต่อไปพี่โคอี้มาในชุดนางเงื
แล้วก็ท่าฟัง
อก
ตัดสินค่ะ <laughs> สิได้เข้ารอบนำเขาบ่ <laughs> ผู้ใดบ่เห็นน้อง Emma ย่างเด้อค่ะเด้อจ้าถ้าเบิ่งย้อนหลังก็ได้ค่ะ <laughs> คันผู้ใดมาบ่ทันน้อง Emma จ้า
และต่อไประดับชั้นประถมศึกษาปีที่3พี่มิรามาในชุดนางเงือก
ขอเสียงปรบมือให้พี่นิราด้วยนะคะ
นางเงือกค่ะนี่นางเงือก
พี่ทิเมียมาในชุดสินสมุทร
นางแบบน้อย แต่ว่านางแบบเอ็มม่านั่งอยู่พุ่นค่ะ
สินสมุทรเปงกล้ามนะคะเปงกล้ามหน่อย
ชุดสีบานเย็นค่ะเดินแล้วแล้วนางถ่ายอยู่หั่น ค่ะ
ตอนนี้สินสมุทรน่าจะเป็นตอนที่คิดถึงแม่นะครับ ต่อไปพี่ณดลมาในชุด
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อาจสิบ่ได้ยินเสียงเว้าเนาะค่ะเนาะเด็กน้อย
ขุนแผนแสนสถาน
สนุกแฮงเด็กน้อย
คุณแผนสุดหล่อของเรา
แซวๆอยู่
คุณแผนนี่มีคาถาด้วยนะคะ
มีคาถานะครับ
โรงเรียนนี่ดีค่ะเด็กน้อยสนุกสนานจ้ากิจกรรมหลายเด็กชอบ
มีพายด้วยใช่ไหมครับ
<laughs>
พี่ปองคุณมาในชุดสังทอ
กิจกรรมหลายเด็กชอบเรียนหลายเด็กน้อยบ่ชอบ
ง เป็นสังทองตอนที่น่าจะเพิ่งออกจากตอน
คุณพ่อก็นั่งอยู่พุ่นค่ะเสื้อขาว
หอยตอนทุ่งหอยนะครับ ออกมาจากตอนทุ่งหอยพอดี
<laughs>
พี่ออนิวมาในชุดนางเงือกสีม่วง อาจจะเดินยากนิดนึงนะคะว่ายน้ำเอาเลยลูก พี่โกเมนมาในชุดพระเจ้าตาก
หลวงตา ฤาษี
พระเจ้าตาจะเสกอะไรให้สุดสาครครับวันนี้
สงสัยจะเสกให้มีการบ้านน้อย
เหมือนเช้า
ต่อไปพี่ปีโป้มาในชุดเงาะป่า
Hello Hello Maria Thank you, thank you for watching.
เงาะป่าเราเพิ่งชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ พี่ล็อตโต้มาในชุดพระอภัยมณี
ว้าววันนี้หล่อมากๆเลยนะคะพี่ล็อตโต้
ต่อไปนะครับพี่คานิสามาในชุดนางเงือกโอ้โห ว้าว
นางเงือก แต่ละคนสุดๆไปเลย
พี่ไข่มุกมาในชุดนางวันทอง
สวยมากๆเลยนะคะวันนี้
พี่เอวามาในชุดผีเสื้อสมุทรโอ้โหมีสากมาด้วยนะครับ
สุด
ตอนนี้ป้านงนะครับแม่ครัวตามหาสากแล้วนะครับ ป้านงตามหาสากแล้ว
แม่นงบอกว่าเสร็จแล้วอย่าลืมเอาสากไปคืนป้านะลูก
พี่กัจชิยามาในชุด นางมัทนพาธาหรือนางมัทนานะครับนางที่มี
มั่นใจขนาด
อยู่ในดอกกุหลาบนะครับเมื่อจูนกันเป็นดวงแล้วถึงจะออกมาเป็นร่างมนุษย์ได้นะครับ
การประกวดป.1 ฮอดป .3 จ้า โอ้น่าสิบ่แม่นค่ะแม่นๆจ้าอาจสิฮอดป .6
ตำนานรักดอกกุหลาบนะคะมัทนาพาทาคำฉันนะคะ
นี่พี่ใหญ่ค่ะ
พี่นิต้ามาในชุดนางวันทอง
ขอเสียงปรบมือให้พี่นิต้าด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ยิ้มหวานๆนะคะลูกสวยมาก
พี่นิชามาในชุดนางสีดา
ดีมากๆจ้าพี่ปอดีมากๆจ้า
นางสีดาไม่ใช่นางฝรั่งนะลูกนางสีดาคือ
<chuckles>
นางที่อยู่ในเรื่องรามเกียรติ์นะครับ
บ่แน่ใจว่าเห็นหลานย่างบ่ <chuckles> กิจกรรมหลายเด็กชอบค่ะจ้าเด็กมัก
ยิ้ม
จ้าม่วน
สวยมากๆเลย
<chuckles>
พี่ไอนามาในชุดนางเงือก
เรียนหลายก็บ่ค่อยดีเนาะค่ะเนาะ เออให้เด็กน้อยผ่อนคลายจักหน่อยจ้า
วันนี้พี่ สีแดงสวยเลยนะคะวันนี้
แต่ว่าโรงเรียนนี่ก็เน้นกิจกรรมอยู่แล้วค่ะ
ต่อไปนะครับ พี่ฮาริสมาในชุดทศกัณฐ์
พี่ฮาริส
ทศกัณฐ์มี10หน้านะครับ มี20มือนะครับ แต่ละมือก็จะมีอาวุธประจำกายนะครับ
พี่ฮาริสนะคะเป็นเด็กชายที่ชื่นชอบทศกัณฐ์มากนะคะเขาสามารถเล่าเรื่องทศกัณฐ์ได้หกมือ
ค่ะ น้องเอมมานั่งอยู่พุ่น
ต่อไปนะครับ พี่ออยมาในชุดนางเงือกโอ้โหทรงผมสวยมากเลยค่ะ
ค่ะคนที่พุ่นอยู่ทางหน้าป.1นั่งอยู่กันค่ะสุดสีบานเย็นเห็นบ่ค่ะค่ะ
พี่พอใจมาในชุดนางเงือก
ป .1 ป .1 อยู่ทางหน้าหมู่ <laughs> ม่วนค่ะม่วนม่วน
ต่อไประดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คนแรก น้องหยกมาในชุด
อา น่าสิใกล้สิเบิดแล้วล่ะค่ะฮอดป .5 แล้ว
นางวันทอง ขอเสียงปรบมือป.5 เอป.5 EP ขอเสียงหน่อยครับ พี่นัชชามาในชุด นางรจนา
ส่งเข้าประกวดโดยครูกัปตันค่ะ
พี่ปันปันมาในชุดนางรจนาอีกแล้วนะครับ พี่วาวามาในชุดนางมณิวันซึ่งเป็นพี่สาวของรจนา
จ้าจ้าจ้าพี่ปอ <laughs> ย่างแล้วแล้วไปนั่งถ่ายอยู่หั่น
ส่งเข้าประกวดโดยคุณครูกล้วย
<chuckles>
สลับโลคุณกล้วยเป็นผู้สนับสนุนนะครับ
จ้า ใกล้สิแล้วล่ะค่ะฮอดป .5 แล้วแล้วก็ฮอดป.6แล้วก็แล้วค่ะแล้วก็ตัดสินจ้า
ต่อไปพี่บัวบูชามาในชุด
<chuckles>
นางพนารักษ์นะคะซึ่งเป็นพี่สาวของรจนา
ทำดีที่สุดแล้ว <chuckles> ทำดีที่สุดแล้วนางแบบเยอะมากเลยค่ะบ่แน่ใจว่าสิได้เข้ารอบนำเขาบ่ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
ต่อไปพี่ออกัสนะครับมาในชุดนางประคองยศหรือเป็นพี่สาวของนางรจนานั่นเองครับ
ขอบคุณพี่ปอขอบคุณยายเจิ้ม ขอบคุณน้องบอส ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุก
ผู้ปกครองสามารถกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆได้นะคะ
100กำลังใจค่ะ
และสุดท้าย
สุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายแล้ว
พี่ดรีมมาในชุด
มีป.6 ค่ะ
นางผีเสื้อ
เอาผลสุดท้าย
สมุทร
<chuckles> จ้าจ้าพี่ปอได้จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอเสียงป.6 EP หน่อยค่ะ
และเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ขอเสียงปรบมือต้อนรับนางลำหับโดยคุณครูกอย่า
อันนี้สิแม่นหยังบ่นี่ค่ะ สิแม่น teacher ค่ะ
ปีก่อนเป็นนางวันทองนะครับ ปีนี้มาเนี่ยเป็น
ค่ะ
คลอดลูกเสร็จแล้วนะครับ
เพิ่นก็แต่งตัวเนาะค่ะเนาะตลกๆเล่นตลกให้เด็กน้อยเบิ่งสนุกสนานค่ะ สิแม่น teacher ค่ะนี่
ต่อไปนะครับ ขอเชิญนางแบบทุกคนนะครับ ขึ้นบนเวทีอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้คณะกรรมการกำลัง
จ้ะขึ้นเทิงเวทีนำกันเบิดซุคนค่ะ
กดคะแนนติ๊กคะแนนเลือกอยู่นะครับว่าจะให้ใครนะครับเป็นผู้ชนะของแต่ละระดับชั้นนั้นนะครับอ่ะขอเชิญเลยลูกเชิญเลยขึ้นเวทีอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ <chuckles> สิบ่ได้ที่ค่ะเพราะว่าหลายมากๆเลยแต่ว่าน้องเอมม่าก็บ่ได้ญ้องลูกเจ้าของเนาะค่ะเนาะค่ะก็น่าสิติดอันดับอยู่
ครูลูก
อย่าง
<chuckles>
เข้มข้นกันเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่าก็บ่แน่ <chuckles>
ตอนนี้คณะกรรมการก็กำลังจะไปดูใกล้ๆนะครับ เพราะเมื่อกี้อาจจะไกลไปอาจจะมองไม่เห็นนะครับ
คะแนนค่อนข้างที่จะสูสีกันเลยทีเดียวนะคะ
ขอเชิญคุณครูประจำชั้นร่วมถ่ายภาพด้วยนะครับอ่ะเริ่มที่ป .1 ครับป
ค่ะ
.1 มาเลยลูกป .1
ป.1 ค่ะป.1 น้อง Emma ค่ะ ค่ะ ตามลำดับค่ะ น่าสิลำดับที่5ที่6นี่ล่ะค่ะจำบ่ผิด อาจสิบ่แม่น <chuckles> อาจสิหลายกว่านั้น หลายแรงค่ะหลายแรง ค่ะมาแล้วค่ะมาแล้ว โอ้บ่แม่นบ่แม่น <chuckles> บ่แม่นอ๋อนี่ค่ะนี่ๆถือพวงมาลัยเหลืองๆนี่ ใช่ค่ะ 4 คนค่ะในห้องเพิ่นค่ะเรียงกันเลย 1 2 3 4ค่ะ ประกวด 4 คนในห้องเพิ่น
คุณครูประจำชั้นป.1 ครับคุณครูประจำชั้นป.1 ไปบอกกรรมการครับว่าน้องชื่ออะไรนะครับ
อา จ้าฝากเป็นกำลังใจให้น้อง Emma หน่อยเด้อจ้า
ครูประจำชั้นป.1 ไปหาคุณครูเอมออนนะครับ เราไปสัมภาษณ์ดีไหมครับ สวัสดีค่ะมีใครให้สัมภาษณ์ได้ไหมคะ อยากสัมภาษณ์จังเลยสัมภาษณ์ใครดีคะ
<laughs>
ใครดีคะ คนนี้ดีไหมสวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
โสกันแต่กับหมู่บ่เห็นแต่แนวเว้า
น้องแพรไหมมาในชุดอะไรคะและก็ทำไมถึงเลือกชุดนี้มาประกวดคะ
โอ๊ยมือก็สั่นค่ะ <chuckles> เออถือโดนแล้วบ่ได้เอาขากล้องมานำค่ะ
พ่อแม่หนูเลือกให้นะคะ โอเคค่ะต่อไปอันนี้ใครคะน้อง ค่ะ ใบหม่อนมาในชุดอะไรคะ ทำไมใบหม่อนถึงเป็นนางเงือกคะ สวย มันสวยนะคะ ใครอีกดีครูฟ้าใส น้องวิวดีไหมคะน้องวิวสวัสดีค่ะ น้องวิวมาในชุดอะไรคะ
<chuckles>
เพราะอะไรน้องวิวถึงเลือกเป็นผีเสื้อสมุทรคะ
แม่นจ้าพี่ปอแม่นจ้าพวงมาลัยเหลือง <chuckles> อา
มันสวยอีกแล้วนะคะผีเสื้อสมุทรก็สวยได้นะคะ
ขอบคุณคุณปาปอมากๆจ้าขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ตอนนี้คณะกรรมการกำลังกดคะแนนนะคะ เราไปถามฝ่ายผู้ชายดีกว่านะครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ข้าวปั้นครับ
น้องปั้นมาในชุดอะไรครับ
พระอภัยมณีครับ
เพราะอะไรพระปั้นถึงเลือกเป็นพระอภัยมณีครับ
มันเท่
เพราะว่ามันเท่และพระอภัยมณีนะครับมีความสามารถอะไรครับ
Good job, good job, good job.
เป่าปี่ได้นะคะ ผู้ปกครองท่านใดนะครับสามารถโหวตช่วยได้นะคะตอนนี้มีผู้ปกครองน้องป.1 อยู่ไหมครับ
มา มามาทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้อะ ทางนี้ลูก
ท่านผู้ปกครองนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นหรือโหวตได้เลยนะคะ
<chuckles>
สวัสดีผู้ปกครองพี่แจ็คดิวนะครับสวัสดีผู้ปกครองพี่อาลิสนะครับนั่งอยู่ทางด้านนี้ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ มาม่ายูยี่นะครับ นางระเวง คุณแม่ส้มตำคุณนายก็บอกว่าเด็กๆเก่งมากค่ะขอบคุณครับ
สวัสดีทุกบ้านจ้าพี่ปอ <chuckles> โบกมือไวๆเห็นแม่แล้ว <chuckles> หมู่สิให้เห็นจั่งเห็น อ้าย 24 นาทีล่ะ หลายไปบ่ <chuckles> รอคำตัดสินค่ะ รอคำตัดสิน <chuckles>
ต้องขอสวัสดีผู้ปกครองน้องใบหม่อนด้วยนะคะ วันนี้มาให้กำลังใจน้องใบหม่อนผ่านทาง
ก็มีสวยๆน่ารักทั้งนั้นค่ะ จ้า
ไลฟ์เฟซบุ๊กแฟนเพจนะคะ
ผู้ปกครองท่านใดมาคอมเมนต์ก็จะมีคะแนนเพิ่มนะครับ ขอบคุณน้องป.1 นะครับ เดี๋ยวเราจะประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเชิญลงเลยนะครับไปนั่งตรงข้างล่างก่อนนะลูกนะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองน้องโคดี้นะคะ วันนี้มาให้กำลังใจผ่านทาง Facebook ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะนับคะแนนจากการโหวตด้วยนะคะท่านผู้ปกครองคะสามารถคอมเมนต์โหวตเข้ามากันได้เลยนะคะ
ต่อไปเป็นป.2 ขยับขึ้นมาเลยครับป.2สามารถเต้นแดนซ์ไปด้วยได้นะครับ ถ้าใครเต้นก็จะมีคะแนนเพิ่มนะครับคุณเซฟขอเพลงหน่อยครับขอเพลงโจ๊ะโจ๊ะหน่อยครับคุณเซฟ
รอคะแนนค่ะ <chuckles>
อยากเพลงน้องเซสหยุดได้เลยค่ะท่านผู้ปกครองสักครู่นะคะ
กะท่าผลโหวตเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่า
สวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองน้อง KR ท่านผู้ปกครอง
จ้าลงมานั่งท่าข้างล่าง
น้องเมย่านะคะ เด็กๆสามารถโบกไม้โบกมือให้ท่านผู้ปกครองทางบ้านได้นะคะ
จ้า คันผลโหวตออกมาสิแจ้งอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
คุณผู้ปกครองพี่เออานะคะพี่เออาป.3
จ้า แม่น้องขอ
นะคะ
ขอตัว ลง สิว่าจั่งใดคิดคำบอกบ่ออกภาษาส่ำนี้ อะฮะจ้าขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะผลโหวตจั่งใดเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีหนึ่งค่ะ จ้าอาจสิถ่ายอีกรอบหนึ่งค่ะ
มีอะไรอยากบอกคุณแม่ไหมครับ
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับการรับชมค่ะ
ครับเก่งมากเลย เต้นได้เลยเต้นได้เลยใครเต้นมีคะแน
เว้าผิดเว้าถูกเว้า ลิ้นพันกันอยู่ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมค่ะ
น
ขอบคุณหลายๆจ้า จ้าจ้าพี่ปออีกรอบจ้า
ส่งเสริมให้เด็กๆมีความ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเบิ่งเพิ่นเปิดเพลงให้เต้น <chuckles>
สวัสดีนะคะ